คดีนี้ไปดูการเด็ดหนวดตำรวจซึ่งซึ่งหน้านี่ถ้าไม่กล้าก็บ้ามากตรวจดะครับผมมาที่รติดนวัดกิจวันนะครับอาสาสมัครประจำสถานีตำรวจชลบุรูจังหวัดสมุทรปราการตรวจนะครับออกตรวจท้งองกันเหตุคุณตำรวจออกตรวจตามย่านร้านค้าตามปกติครับพอถึงร้านก็ลงตรวจแป๊บเดียวรถก็สตาร์ทไวเออสิรถของตำรวจใครจะกล้าล่ะคนดีๆที่ไหนมันจะกล้าอ้ไอไอ้ดีกล้าเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันไม่ดีไง มันบ้าคุณตำรวจคนบ้าขึ้นรถไปแล้วใส่เพื่อนพี่เขามาั้งเออเฮ้ยไม่เพื่อนพี่เขาเหรอครับอืเอ้เฮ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 ้ไม่อืมสิมันไม่เกี่ยวอะไรกับพี่เขาเลยไอ้บ้าเนี่ยมันก,ก็ตอบไปได้อา่เอาเอาพี่เขามาแล้วมาแล้วเฮ้ยจะได้รู้เรื่องก,กันสักที คงใส่เพื่อนมือนมั้งเอ้าเฮ้ยต่างคนต่างคิดว่าเพื่อนได้ครับไม่ไดวเจอกันนะครับตำรวจรับคนบ้าเข้ามาหายใจรถต้นคอนไปซะแล้วโอ้โหเสียวว่ะเฮ้ยอ้าวพี่ทำไมไม่คุยกับเพื่อนพี่อ่ะมานั่งรอตั้งนานแล้วเนี่ยเอเพื่อนเองไม่ใช่เหรอเพื่อนพี่เพื่อนเองโอ๊ยมันเป็นเพ่ทั้งสองเพื่อนนั่นแหละมื่อไหร่จนโลไม่ใช่เพื่อนเองเหรอเนี่ยไม่ใช่อ้าวไม่ใช่เพื่อนพี่เหรออ้าวไม่ใช่เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนเองไม่ใช่เนี่ย ไม่รู้ดินั่นไงใครอ่ะ,อะมันบา้าไงได้ขึ้นมาในรถนี้ได้ยังไงเผาเลยเผาตายตายไววๆมันจะเผารถแล้วเลยเลยรถเฮ้ยเผาไม่ได้โอ้โหโอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยไอ้จะออกมันก็ไม่ยอมจะหยุดรถมันก็ไม่ให้หยุดมันจะเผา,าอย่างเดียวเฮ้ยช่วยทีจะตายแบบใครบอยู่แล้วเนีย่ย เรทิ้งไว้คนบ้าคือมานั่งในรถต่างคนต่างนึกว่าพวกกันโดยหนึ่งนายมองเห็นแล้วเขาก็นึกว่าเป็นเพื่อนของอีกคนนึงอ่าพี่คนน,นึงเขาเรกว่าเป็นเพื่อนของอีกคนนึงพี่คนนึงก็เลยถามบอกเอา้าใครอ่ะีคนนึงตอบเอา้าผมก็โรู้จักกับพี่ไอ้ฝ้าเนี่ยเบอกป้าพี่ก็นึกว่ารู้จักกันแล้วสรุปทั้งคู่ไม่รู้จักกันมาก่อนเ่าเป็นคนบ้าการที่จะเผารถตำรวจทั้งที่มีตำรวจอยู่ในรถเนี่ยเป็นสิทธิ์ของคนบ้าเท่านั้นคนอื่นกล้าทำก็บ้าแล้ว ขอขอบคุณว่าที่ร้อยตรีธนวัฒน์กฤิสุวรรณอาสาสมัครตำรวจชุมชนสบพบางปูจังหวัดสมุทรปราการเจ้าของเรื่องคนบ้าขึ้นรถ